เราอยู่กับบรรยากาศของตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับนี่
5 บาทจ้า5 บาทใบโยก็5
อะไร 5 บาท
บาทใบโยเหลือ 4 กรัม
เออ
5 กรัมเอา 20จ้าใบโย
เออ อืม <laughs> ลอยแต่คะแนนเองยังไงอ่ะ อืม อืม ตลาดสดครึกครื้นผู้คน นี่ก็กำลังทำขนมโช อยู่ขนมโชคขนมโช เออ ให้มันมีอะไรให้มีข้าวต้มมัดด้วยเหรอ โอ้ อืมนี่ข้าวต้มมัด อืม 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 โอ้ครึกครื้นครึกครื้น นี่เสื้อกันหนาวกางเกงกันหนาว มีเหมาะด้วย <coughs> โอ้ตะเฮียน จับตะขยาลคลังแต่ อืม ครึกครื้นยามเช้า8 โมงกว่าคุณผู้ชมตลาดสดเมืองสุรินทร์ให้ชมกัน ในเวลานี้นะฮะ วันนี้มาเช้านิดนึงวันนี้ ตื่นเช้า เจนมามือคลิปกับคลิป ไม่ได้โจรมามือเจริญเนี่ยคอมเมนต์มาซับสไครเจริญ นี่นะคลาก็ คอมเมนต์จี เนี่ยฟงจรำอาจหุ่นเซนก็จียมเจเอง แต่เนี่ยนะคลากีพลื้พเนยกีเลิกไม่ได้อ้อย เอาคุณเจริญ เออ เออพลื้พเนยใครเจ้าเนี่ยคอมเมนต์ตะงึดเงี้ย สลายจากหุ่นเซนอาจจะรึง อืม อ่า พะโลพะโลเพล อันนผัก โอ้ เดี๋ยวเราบอกจะงานเว้ย ยังนมยังเล็บ สะเดา โอ้ลุยเนาะ อืมสะเดา สะเดาสะเดา อืม สะเดาจะงานปากกาเนาะ ตัวเลิงอยู่ข้างในเหรอ ฮะตัวเลิงมข้างใน จะอยู่อ๋อกาดอยู่ถ้าตะเลิงบอกตัวเราเลิงว่าจะไง
โกนมือหน่อยมันก็จำเลย
อ๋อนู่นสะเดยเนาะ กะเพราเหรอ อ๋อ เออ อ๋อกระเพรากระเพรา ดำกันเอง โอ้ระบาดำกันเองล่อเหรอเออมือหนูมือหนู อ๋อหน้ามือ
ยายหน่อยนะ
อืมนี่ มาช่วยซื้อยายด้วยใครดูคลิปอยู่มาช่วยซื้อยายด้วย เออวันนี้ล้างตลาด ตอนนี้ไก่ฮัลโหลบางรวมบางรวม หอยแมงผู้ นะ คุณผู้ชมดู วันนี้วันล้างตลาดนะฮะ ผักเผือกอะไรก็มีครบทุกอย่างนะ นี่ เนื้อเดอเจริญบันจุลแค่นี้ฮะ นี่ โอ้ ระบเจริญ เนื้อเดอเจริญ อันนี้โมหะแต่สละสละแต่ ธรรมดาเจริญจริงๆนั่งเจนแค่นี้ฮะ เมียนเตยจะเมียน นี่สมบูรณ์นะ อันนี้เรียน บางเอ็น บางเอ็นที่บ้านระบาดเจริญนะบางเอ็นไงเนี่ยฮะ เจริญนะ ได้เจริญได้ โอ้ ធំរហូតដល់នោះទៀត តែរបស់ឆ្ងាញ់អូនេះមិនអាំងនេះ ไก่ย่างไก่ย่าง ทางนี้ มาเลยใบยำ ใบปรึโอ้ ใบปรึล่ะ ข้างนอก อันนั้นมันเดินบ้านนำเดินมาชงายได้อยู่แต่ปะในเฮ้ย ไปเจริญระบุญระเบียทมนะ พาดูเท่านี้ไม่ให้ดูเยอะ ไปกินเพียงบางโพนยัง ไอ้เมียរបស់ញ៉ាំហើយនៅមកមើលថោមើល
ไปซื้อทูบ ช่วงนี้ยุงเยอะ
เจริญ สมบูรณ์นะไทยเนี่ย
ขายของในตลาดหูจักเพิ่นเลย
ไตร สวัสดีครับสวัสดีครับ บ้านปิบ้านโอ้ยเฮ้ยบ่ปิบ้านปิกันเฮ้ยบ่ ปิเฮ้ยบ่ปิเฮ้ยบ่อ๋อเนอะ โยเตโยเลยได้แต่ปิปรึอย่างน่าจ้ะ แต่ไพร อันนี้โกรธ โกรธไปเอ็ม เนี่ยเนาะ อ๋อนี่เมียนมาติรอนะ นี่ สมบูรณ์นะบางปูน ระเบิดระเบิดให้ ថ្ងៃនេះគេលៀងជ្រះបាទថ្ងៃនេះលេងជ្រះ នេះចាំតែចេមាន พนักงานมาทำความสะอาดนะ นี่ นมกระจอบนะ อย่างหน้าบางปูนแค่นี้
มันมีราวิจัยมือบอร์
โอ้ระเงี้ย កំឡៃនេះអ្នកខ្មែរមកធ្វើការនៅច្រើន ដែលថាមានអ្នកខ្មែរ អេតែប៉ុណ្ណេះហើយគេជិលដើរថតហើយ រកទិញរបស់សិន។